อ่าครับสวัสดีครับวันนี้แล้ว เราครอบครัว สองคนผัวเมีย จะปั่นจักรยานชมวิวครับชมวิวในหมู่บ้านอีกแล้วพอไปไหนไกลไม่ได้โควิด ไปติดตามชมกัน
สวัสดีชมรมคนขี้เมา วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะ เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องไรโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไม่เห็นหรอก อ่าครับเดี๋ยวเป้าหมายเราจะไปกันที่ อ่า ฝายน้ำล้นครับในหมู่บ้าน เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศที่ฝายน้ำล้นในหมู่บ้านกัน ปั่นแม่งโคตรช้า เร็วหน่อยดิ โอ้ยตาย
เก็บทรงไม่ได้
อ่อนแท้ๆ
ยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันทายแล้วเอาไปลงกลมลายเดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนแล้วรอกันตายต้องขายแต่เสียดายงานตั้งสติก็ทำใจต้องนั่งนิ่งๆเก็บทรงดีๆอย่าให้เขารู้เราเมาดีกี่หรือว่าจะเป็นนักการชาลีเฮ้ยลองดูอีกที
ก็ ถึงแล้วนะครับถึงแล้วตอนนี้เราถึงแล้ว ถึงกันแล้วนะครับ
เฮ้ยตรงนั้นมองไปเห็นเพหรือว่าตัวนั้นเป็นเพตาเนโอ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 ตาเริ่มไม่ดีเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ก็พามาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับของ ฝายน้ำล้นนะฮะ ในหมู่บ้านฉลองราชนะครับอ้าวชมกันหน่อย
เก็บทรงไม่ได้
กูอยู่ข้างในครับอ่ะพี่กลัวเมาจัดอ่ะเมาเป็นประจำอ่ะและกูก็ยังยำอ่ะและกูก็ยังเติมอ่ะเติมอยู่ที่เดิมๆอ่ะเดินมาก็ตรงกูก็เตะอ่ะอยากจะพาเธอไปทะเลอ่ะ
ครับเดี๋ยวก็ ก็เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันเลยนะฮะมันไปไม่รอเราละ
แฟนเก่าเธอไม่
รอด้วย
มันก็พอไม่ต้องกลัวว่าจะเทถ้าเธอเมาก็จะพาเธอไปนอนทำแล้วก็เธอเป็นนางเอกในละครแต่ว่าเธอน่ะก็เมาในทุกตอนพาเธอไปนั่งดูโปงลางสะออน
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไม
ครับก็ในคราวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูคนปั่นจักรยานขึ้นเขานะฮะ ดูมันจะหอบไหม มันจะหอบแค่ไหนเอ้าตามไป รอด้วย
ไหวไหมน้อง ฮะ คุยอีกคุยอีก
มันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไปดูหน้าดิ ดูหน้าด้วย อยากเห็นหน้า เราอยากเห็นหน้า คนถ่ายแม่งเหนื่อยกว่าอีก
เก็บทรงไม่ได
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไปหัวสมองลื่นไหลกูก็เมามากมายฉันเมา
ผม คนถ่ายเหนื่อยกว่าครับ มันหลายอย่างเนาะ ทั้งปั่นทั้งพาก แต่ชิบหาย
ขีดเส้นให้เป็นเส้นตรงและเดินตามเส้นก็เดินไม่ได้อะนั่งยิ้มหัวเราะทั้งวันแม่ถามเป็นไรก็ตอบไม่ได้อะเดินโยกอยู่กลางถนนเกือบโดนรถชนหัวใจจะวายอะอาการจะเป็นจะตายพอเก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามที
อ่าครับตอนนี้เราก็ปั่นมาถึงหน้าวัดฉลองราชนะครับ มีปู่ทวด ปู่ทวดเหยียบใจ เอ้ยเหยียบแล้วทะเลจืด
สามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ครับเดี๋ยวพาเข้ามาชม เยี่ยมชมในวัดอีกรอบหนึ่ง อ่านี่โบสถ์
เก็บทรงไม่ได้
ก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปนะครับ ปั่นมาทั้งหมด ห้าสิบสองกิโล
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันช่างถูกใจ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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้
แม่งสามโลยังไม่ถึงเลย ก็ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะครับ สองคนเราก็ปั่นมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะฮะ พอได้เหงื่อกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ พอได้เผาผลาญแคลอรี่ ก็ สวัสดี
เก็บทรงไม่ได้